สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนมาสวนทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตผักให้นะคะ โอ้โหทุกคน มาแป๊บเดียวสวยมาก อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ โอ้ลมแรงมากเลย วันนี้ ดีใจนะยินดี วันนี้ดีใจมากเพราะอะไรคะ เพราะว่าลมมาแล้วนั่นหมายความว่า ฤดูหนาวกำลังเข้ามานะคะ ผักของเราจะปลูกแล้วสวยที่สุดก็คือในช่วงนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากได้ผักถุงแนนจะอัปเดตให้คือวันอาทิตย์นี้ นะคะ วันอาทิตย์นี้แนนจะอัปเดตให้ทุกคน ใครที่อยากได้ผักถุงนะคะ โอ้โห มะเขือยาวของแนนนะคะ ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะเข้ามาปลูกผัก ต้นกล้าที่เหลือของแนนนะคะ เดี๋ยวขอเข้าโรงเรือนก่อนนะ อันนี้ ฟักทองของแนนก็ยังเหลือนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาติดดอกออกลูกแล้วก็เลยเก็บไว้นะคะ ส่วนตัวบวบแนนรื้อทิ้งแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห อันนี้คือ โรงเรือนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาดูถ่ายผักสลัดให้กับทุกคนดู อันนี้เป็นสวิตชาร์ดนะคะ ต้นกล้านะคะอู้สวยจังเลย อันนี้เป็น ต้น แนนปลูกผักสลัดไว้ใน กระถาง6นิ้วนะคะ ผักสลัดกระถาง6นิ้วนะคะ แล้วก็มีผักสลัดที่อยู่ในกระถาง4นิ้วสวยมาก ทำไมต้องทำใส่กระถางไว้เป็นเต้าล็อกแรกๆนะคะ ทุกคนเพราะอะไรคะเพราะว่าเวลาลูกค้ามาสวนอยากได้ผักเอาไปปลูกกินเองแล้วเด็ดใบกินทีละใบ2ใบในแต่ละกระถางอะค่ะ เวลาสมมติว่าเราปลูกผักแค่ 4-5 กระถาง แต่เวลาเราจะกินกับส้มตำหรือว่ากินเป็นผักสดอะค่ะ เราเด็ดใบข้างล่างที่เขาโตเต็มที่แล้วกินไปเรื่อยๆ เราก็ไม่ต้องแบบซื้อผักสลัดบ่อยค่ะ เพราะว่าเรามีผักสลัดให้เด็ดนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าไซส์โตในกระถาง4นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็น butterhead นะอันนี้น่าจะเป็น butterhead ทุกคนแนนชอบกินสลัด butterhead นะคะ แล้วก็อีกตัว